ร้านKawip Shopมีบริการแมปต่างๆ อันนี้เช่นไอเมะเวนกา Blox Fruits ID ไก่ตัน หรือว่าเป็นแบบตกปลาเบ็ดตึงๆ หรือว่าจะมีพวกไอเทมในเกมเช่นหิน enchant ก็มีเช่นกันนะครับผมก็เอาไปซื้อกันได้นะ แล้วก็มีบริการรับเติม Robux ด้วยนะครับผมเป็น ID Pass นะครับปลอดภัย 100%แล้วก็มีบริการรับกด game pass ด้วยนะครับผมสำหรับใครที่ซื้อไอเทมเนี่ยก็อย่าลืมทักเพจไปด้วยละกันนะครับผมนะส่งเร็วทันใจแน่นอนเลยครับลิงก์เว็บกับลิงก์เพจเนี่ยผมก็ทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้ล่างคลิปนะฮะ
โยก็สวัสดีทุกคนจะอยู่กันแบบที่มีชื่อว่า ZARO Sea นะครับซึ่งผมก็ไปเจอมาอีกแล้วนะครับผมแม่ลงท้ายด้วยคำว่า Sea เนี่ยต้องเป็นวันพีซแล้วเราจะพลาดวันพีซได้ยังไงใช่ไหมคนดูนะผมก็ทำการเข้ามาลองเล่นแป๊บหนึ่งนะครับผมทำการ rebirth เกมมี rebirth ด้วยนะเว้ยอันนี้เผื่อใครไม่รู้นะ ผมไม่แทบไม่เคยเห็นเกมวันพีซเกมไหนมันมีระบบ rebirth เลยนะคือปกติเนี่ย ถ้าเราเลเวลตันเนี่ยก็ตันเลยนะก็รออัปเดตนะแต่ว่าอันนี้เนี่ยเอาสามารถเอาเวลเนี่ยไป rebirth ได้ซึ่ง มันจะได้เป็นแต้มอะไรมาสักอย่างหนึ่งเดี๋ยวเราค่อยว่ากันแล้วกันอ่ะก็นะครับผมเดี๋ยวจะมาสอนเล่นนิดหน่อยแล้วกันนะฟาร์มด้วยแบบไวๆนะครับเริ่มมานะครับนี่ เกาะแรกตรงนี้นะบางคนจะแบบไปตีมอนเนี่ยตีมอนฟาร์มตังฟาร์มเพชรมาซื้อคาตานะ เราจะไม่ทำอย่างนั้นนะครับผมให้ทุกคนมานี่เลยครับ นี่ครับไปที่เกาะนะครับมันจะมีเกาะเป็นเกาะซอมบี้เรียกรูปปั้นยืนอยู่นั้นนะครับผมซึ่งมันจะมีดาบฟรีให้เราอยู่เล่มหนึ่งนะครับสามารถไปดึงกันได้นะครับผู้เล่นใหม่ก็ไปได้เลยนะ น่าจะไม่ต้องใช้เลเวลหรอกมั้งเพราะมันก็ไม่ได้เขียนบอกเลเวลนะน่าจะไปดึงกันเลยนะ ไม่ต้องไปเสียเวลาฟาร์มเอาดาบคานะด้วยนะ นี่ครับ ให้มาเอานี้นะครับ มันจะมีต้นไม้ต้นนี้นี่ครับหน้านี้มีดาบปักอยู่นะครับมันไม่ได้ปักดีดาบวางอยู่นะนี่ครับ โอกาส 7% นะครับก็ทำการกดไปเรื่อยนะครับออกแล้วนะครับใช่แหละแล้วก็ใช้เลยครับแต่ว่าผมมีแล้วไงนะครับก็ได้ดาบนี้มานะครับ ไม่ต้องแบบไปรีบไม่ต้องแบบอะไรไม่ต้องแบบไปฟาร์มทุกแบบต่อยต่อยโอ้เสียเวลานะเนี่ยเอาดาบฟรีเลยแล้วไปฟาร์มเลยเนี่ย ดูดิประมาณนี้นะครับผม เอาง่ายๆคืออย่างน้อยมันก็ยังดีกว่าไอ้ดาบคานะนะครับผมว่านะเพราะเกมมันกว้างดีนะครับผมแล้วก็มีเซงโงคุไว้ทำซึ่งแต่ผมยังทำไม่ได้นะ ของไม่มีนะครับผม <laughs> ผมทำการไปฟาร์ม gem มา4ล้านเดี๋ยวเรามาลองสุ่มไอเทมกันละกันซึ่ง บางไอเทมเนี่ยมันก็ไม่รู้ว่าหายไหนผมก็หาไม่เจอที่ไหนของซอมบี้เมื่อกี้ มันไม่มีป้ายบอกนะครับ เดี๋ยวมีป้ายแต่กูไม่เห็น <laughs> เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวขอไปสุ่มไอเทมหน่อยหนึ่งแล้วกันนะคุณดูนะแล้วก็เกมนี้นะครับ อาจจะตรงเนี้ยมันจะไม่มีระบบ trade แต่ว่ามันสามารถ trade เงิน trade เพชรให้เพื่อนได้ซึ่งวิธีการทำก็คือให้มาเอาเนี้ยมันจะเป็นธนาคารนะครับผม นี่ครับ อย่างเช่นผมจะให้เพื่อน1ล้านอ่ะกดตัวนี้ครับ มันก็ได้เป็นก้อนเงินมานะครับผม เห็นไหม แล้วก็วางเลยครับให้เพื่อนเก็บเนี่ยอ่ะแล้วเก็บไปปุ๊บกดใช้เลยครับเนี่ยก็เด้งแล้วเห็นไหม สามารถเอาไปให้เพื่อนได้ด้วยนะครับ ขั้นต่ำก็ประมาณนี้เพชร1ล้านส่วนเป็นตังก็1ล้านนะครับอย่างละ1ล้านขั้นต่ำนะ แล้วก็จุดสุ่มไอเทมนะครับอันนี้อะไรอ่ะ อ๋ออันนี้ใช้เงินในการสุ่มไอเทมนะอันนี้ใช้เพชรในการสุ่มซึ่งผมไม่รู้ว่า rate drop มันต่างกันหรือเปล่านะอันนี้เป็นผลปีศาจนะครับผลก็ตามนี้นะครับผมมันจะมีสองผลในเกมนี้ อันนี้คือคาตานะนะครับผมก็มาทำได้เลยนะ แต่ว่าผมมีแล้วไงนะครับ ใช้เป็นเพชร100นะแล้วก็ล็อก1ก้อนนะครับหินก็ หาจากนี่เลยนะครับโอกาสแบบ 100% นะตัวนี้ มาพูดมาแล้วไปสุ่มไอเทมหน่อยแล้วกันนะ ผมขอสุ่มเพชรเลยแล้วกัน หรือเปล่า <laughs> เพราะว่าเพชรมันก็หาง่ายอยู่นะเนี่ยแค่ไปตีไอ้วัวเนี่ยวัวให้เพชรโคตรเยอะนะเป็นล้านนะเดี๋ยวเราตองตังไปแล้วตัง สัก10 รอบนะ อันนี้ของกากเอ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ยอันนี้ไม่เคยได้ เก็บก่อนเลย กุญแจอะไรไม่รู้นะครับผม ผมว่าเราฟาร์มให้หมดโหแต่ว่าตัง เดี๋ยวนะ สักหน่อยแล้วกัน โอเคเริ่มเกลือแล้วเปลี่ยน ไปใช้ไปสุบมั่ง ล็อก <laughs> หิน อันนี้ก็เกลือนะอันเนี้ยเกลือไอปีกนางฟ้าเนี่ยหาได้อยู่แล้วนะครับ โอ้โห โอ้ตายแล้ว เพชรฉัน ให้เหลือ2 ล้านแล้วกันนะ เฮ้ยได้แล้ว เอาไว้ทำเซงโงคุจำได้อันนี้เก็บไว้ก่อนเลย นะครับใครขี้เกียจไปตีมอนก็ทำนี้ได้นะครับ <laughs> ถ้าโดนทีอะนะ เดี๋ยวเราเข้าไปทำเซงโงคุกุญแจอีกแล้วเหรอ กุญแจมันเอาไปทำอะไรได้ไม่รู้นะครับเก็บไว้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวกระเป๋าอันไหนวะ <laughs> มั่วแล้ว นะครับอ่ะอีกรอบได้รอบหนึ่งโอเคเกลือ เฮ้ยไม่เกลือ นึกว่าเกลือ สวย เหมือนเซงโงคุมันจะต้องใช้โซอะไรสักอย่างได้ไหมวิญญาณอะ แต่ผมไม่รู้หาจากไหนอะดินะครับ ดูก่อน ตรงนี้มันไม่รู้มันหาจากไหนนะมันไม่ได้มีอะไรบอกเลยนะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมันกดได้อะ โหล เฮ้ยบอกเราว่า อ๋อปั๊มเพชรปั๊มเพชร อ๋อนี่ไงดูนะไปขึ้น อ๋อเป็นจุดเอาไว้ปั๊มเพชรนะครับเอาเพิ่งรู้อันนี้เพิ่งรู้ เฮ้ย เฮ้ยเอาเรื่อง ดูที่มันใช้อะไร เนี่ยใช้ อันนี้คืออะไรอ่ะ แต่ว่าเรามีหัวซอมบี้เหมือนจะครบนะมันใช่2อันใช่ไหมซึ่งเรามีครบ2อันแล้วหัวซอมบี้นะ เก็บไหนวะเนี่ยหาที่เก็บของไม่เจอ โอเคมี2หัวแล้วครบแล้วนะครับ อ่ะช่างมันก่อนแล้วกันท่านผู้ชมเดี๋ยวว่าทำคลิปหน้าแล้วกันคลิปผมไม่รู้ทำไงนะครับ <laughs> ใครรู้ผมด้วยแล้วกันผมไม่รู้จริงๆอ่ะแล้วก็ตรงนี้นะจะเป็นจุด rebirth นะครับผม เลเวลจะตันประมาณ 7,500 นะ ตั้งแต่ที่เวลตันเนี่ยก็สามารถไป rebirth ได้ซึ่งมันจะได้แต้มมาซื้อของด้วยนะซึ่งผมไม่รู้ว่าของมันดีหรือเปล่าแต่ว่าอันแรกมันห่วยนะ <laughs> อันแรกแม่งยังห่วยนะครับผม เดี๋ยวให้ดูนะ นี่ครับจุด rebirth นะครับต้องเวลตันนะ ดูดิ อันแรกมันคือแบบ อะไรสักอย่างหนึ่งนะมั้งอันนี้ปะ เอ๊ะ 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 อันนี้เหรอ เออเนาะน่าใช่น่าจะเป็นนี้ปะ เออหัวแตกนะอันนี้น่าจะเป็น ของอะไรสักอย่างหนึ่งนะมั้ง ผมก็ไม่รู้เหมือนกันใช้ตั้ง8 rebirth เลยนะ ต้อง rebirth 8รอบไปแล้วเนี่ยจะมาซื้ออันนี้ได้นะครับแต่ดูจากชื่อแล้วเราจะสามารถตีหาจากไอ้วัวนี้ได้อยู่นะเพราะชื่อมันเป็นโครอะน่าใช่น่าจะเป็นบัวนะ น่าจะหาจากไอ้ตัวนี้แหละนะครับหรือเปล่าผมก็ไม่รู้มั่ว <laughs> ไม่รู้มั่วแต่ว่าผมเห็นมันมีเกาะด้วยเหมือนจะมีอะไรให้เราแบบเหมือน เสียบกุญแจด้วยเดี๋ยวไปลองกันนะครับคลิปนี้เรามาลองทุกอย่างเลยนะ โอเคมา ตรงนี้เนี่ยผมเห็นเอาไม่ใช่นี่หว่า อ๋อไม่ใช่ มันบอกว่าต้องมีกุญแจ อันนี้กุญแจ มันบอกว่ากี่อะไรสักอย่าง ซิกอะเอาไปเปิดทำชาโดว์อะแต่ไม่ต้อง 5,500 นะไม่ผมไม่ถึงอะดิ งั้นเก็บไว้ก่อนแล้วกัน โอเคส่วนจุดฟาร์มเวลของผมนะครับผมจะมีแค่2จุดนะ เกาะอื่น ไม่ฟาร์มนะครับ จุดฟาร์มผมนะครับผมเพราะว่าจุดฟาร์มผมเนี่ย จะฟาร์มแค่2เกาะหิมะกับวัวตัวนี้นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าวัวเนี่ยมาให้ของเยอะเวลเยอะด้วยนะครับผม ขอเปลี่ยนดาบนะครับตอนนี้มันเบานะ ยูรุแรงว่ะ ยูรุนี่ของดีนะครับผม แต่ว่าเวลผมมันน้อยเลยนะเวล600เองนะมันน้อยอยู่นะครับ น่าจะตีไม่ตายหรอกชาตินี้นะเวลน้อยมากเลยนะ โอ้แต่ว่าใครที่แบบมีโยรุแล้วก็แบบตึงๆเวลสัก 2-3 พันอะไรเงี้ยก็ลองมาตีได้นะครับน่าจะตายอยู่นะแป๊บๆตายแล้วนะแต่ผมไป rebirth มาไงเรื่องฟาร์มใหม่นะ แต่ว่านี่ดิเนี่ยตีแค่แป๊บเดียวนะเนี่ยลดมาครึ่งไม่ได้ครึ่งดิมันหนึ่งแหละไม่ได้ครึ่งก็เกินไปยังแรงไปงั้นนะ แล้วก็จุดฟาร์มเนี้ยเป็นจุดที่ฟาร์มดีมากนะครับเหมือนจะเป็นมอนที่โหดสุดในเกมแล้ว แบบเป็นมอนกิกกี้นะตัวนี้เลย นี่ ซานต้านะครับ มาวิลก็ชูด สามารถ AFK ได้นะครับ โดยการใช้ skill Z แบบนี้ แต่ผมไม่แน่ใจว่า skill Z เจ้าของเกมเขาตั้งใจหรือเปล่านะ แต่แม่งเบาในกับขี้นะ <laughs> skill X นี่โคตรแรงเลย skill X นี่ครึ่งหลอดนะ แต่ skill Z นี่แบบ มันกว้าง แต่แม่งโคตรเบาอะ <laughs> นะเราใหม่นะครับผม ดิ เนี่ย เราโดน3ตัวบ้างนะ ถ้าโดน3ตัวประมาณแสนกว่า โอ้ไม่ถึงแสนด้วยนี่หว่าเดี๋ยวขออีกทีขออีกที โอ้โหไม่ถึงแสนด้วยช่างมันเถอะ อ่ะต่อไปครับ skill X นี่ skill X ที่แบบ damage กระฉูดมากเลยนะ อันนี้งงเหมือนกันว่าทำไม skill Z มันถึงเบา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 ชิบหายเลยอะ <laughs> แต่ skill X แรงมากอยู่รู้นะ ก็วิธีการทำโยรุนะครับผมจะไปสุ่ม item หากันหรือว่าจะตีบอสก็ได้ ซึ่งวิธีการไปเสกบอสนะครับเราต้องหานี้มาก่อนนะ เป็นปีกนะครับผม ซึ่งปีกเนี่ย จะสุ่มก็ได้ หรือว่าจะหา ผมว่าน้ำไม่หาดีกว่า เพราะมันหาง่ายนะปีกนะครับ ก็ให้เราขึ้นมาข้างบนนี้เลยนะครับจะมี monster ตัวหนึ่งที่มันจะ drop ปีกอยู่นะครับผม เป็นตัวนี้เลยนะ นี่ลิงตัวนี้ มา drop ปีกนะครับ ก็โอกาส 7.5 นะ แล้วก็เอาปีกเนี่ย มาเสกได้เลยนะครับผม เสกตรงนี้นะครับ เพื่อจะ อัญเชิญมีฮอกขึ้นมานะครับผม มีฮอกหัวโล้นด้วยนะประเด็นนะ สับเลยนะครับผม มีฮอก มีฮอก เวล900ยังไงวะ <laughs> อุ้ย แต่ monster เกมนี้ตีไม่แรงนะคนดูนะ ตีเบามากเลยนะ เลือดผมแทบไม่ลดเลยอะ นี่แน่ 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 แล้วก็หลังจากที่บอสตายนะครับผม มันจะเป็น drop กล่องอย่างเงี้ย ซึ่งโอกาสมันก็ได้เป็น item ซึ่งเอาไว้ ทำโยรุนะครับผม 5% นะ ผมได้มาจากการสุ่มไงนะครับ แล้วก็ของครบแล้วเนี่ยให้มานี่เลยนะ เป็นจุดทำนะ ใช้ 100,000 เพชรนะครับผม กดไปเลยนะครับ มาใช้เป็น orb green นะครับผม orb green แล้วก็อันเนี้ยประมาณ2ลูกนะครับไอล็อกเนี่ยนะครับ แล้วก็เพชร 100,000 นะ แค่นี้แหละโยรุทำง่ายมากนะครับผม ไม่ได้อะคลิปนี้หมดแล้วนะครับ <laughs> หมดแล้ว ไอพวกชาโดเซงโกคุยังไม่ทำนะยังหาของไม่ได้เลยนะคลิปนี้ถือว่ามาแบบแนะนำ map ก่อนละกันเผื่อใครอยากจะเล่นนะครับ ก็คลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ละกันนะครับ ทุกคนบ๊ายบายครับ จุกรูไอ้น้องรัก